เฮ้ยระวังระวังระวัง ช้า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  ทองรถกูแน่เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยท้องท้องท้อง ขุดท้องรถ โอ้ เนี่ยละมั้งทางเนี่ยละมั้ง เออเออเออ ติด ติด โอ้โหทำไมมันโหดได้ขนาดนี้ตรงเนี้ย
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
โอเคไปต่อ ระวังนะ อันนี้ดินเหนียว <laughs> เขาเข้าติดข้างหลัง อ๋อ ตรงจุดชมวิว นี่ เราจอดตรงนี้ก่อนเนาะ เราจอดตรงนี้ก่อน เออ ตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว้าว ครับตรงนี้ก็คือจุดชมวิวนะครับเขาไผ่เมืองพัทยานะครับกับบรรยากาศข้างหลังเบาแจ้งนี่คือพัทยากับสัตหีบนะครับ มองด้วยสายตานะสวยงามมากๆเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมมองตรงกล้องนะอาจจะมองเห็น ไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมมาเองนะครับขับรถมาที่นี่นะครับมาพิชิตเขาไผ่นะครับ หาเจ้าตอนมาครั้งแรกพี่อะไรดูมันขับรถมานานมากเลยอะ ว่าตอนที่บาพี่มาครั้งแรกอะ มันทำไมแลดูขับมานานจังเลย แต่ตอนนี้มันแค่นิดเดียวเองอะ ไม่รู้ เออ ตรงเนี้ย ตรงนี้ไปตรงไหนได้ ขับขึ้นได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถจอดตรงนั้นถ่าย ได้ แต่พี่ระดับไหน <laughs> สัมภาระเบาแจ็ค เต็มเนี่ย นี่ มาแล้ว
สุดยอด ด้วยรถสกูปปี้
โอ้โห เออเขาจำดอกมันได้ไงดอกมันสีชมพูอ่ะ เออ
โอ้โห
เปรี้ยวฮะ
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
อ้าวก็เพราะอย่างนั้นไง ดีนะในป่านี่มีต้นต้นผลไม้ให้เรากินนะแล้วมันมีไอ้ต้นมะขามอันนั้นด้วย มะนาวอะไรมะนาวอะไรมะนาวโหอะไรนะ
มันที่เราผ่านมาเหรอ
ใช่ไหม มัน
ลองไปอ่านป้ายดู
มันไม่มีป้ายให้ดู viewpoint ตรงนั้นไปไหนอะ แล้วไปตรงนี้เหรอ ทางเดินนั้นมีแยกใช่ป่ะ โอ้โอ้ ดูทางนี่กะ โอเค โอเค ฝนไม่ต้องตกมานะตอนเนี้ย อย่าตกนะมันแลดูมืดๆฝนด้วย เออ นี่อุตส่าห์ไปดูลายเข้าไปจะไปตามลายเขานะแต่ล้อมันก็ไปที่อื่นมันก็ไปที่อื่น
ไม่ออกถนนใหญ่หรือว่าไป
เฮ้ยไม่ต้องออกถนนใหญ่ดิ เราไปเนี่ยนะไปเลย โอ้ โอ้โห เฮ้ย ซ้ายไหม แล้วไอ้ตรงนั้นทางที่ว่ามันมาลงลำบากมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ ตอนที่พวกเราเอารถไปล้มกันนะ เออ เหมือนว่าทางตรงนี้เขา ฮะ <laughs> บนที่เดิม <laughs> บนที่เดิม แล้วแล้วน้ำตกโกกมาตายต้องหาไปให้เจอ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไปฝั่งไหน
ฮะ
ไปฝั่งไหน ถ้าไปเราก็ต้องไปเลี้ยวไปตามที่คลองเล็กๆอะ
เมื่อ ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ที่เราไปเมื่อกี้อะที่มันเลี้ยวขวาออกไปอะ
มีเหรอ
ไม่รู้อะ หรือว่าไปฝั่งนั้น
เอาดิเอาเราว่า
ลองดูนะ
เออ
ไม่ได้ก็หมุนรถกลับใช่ไหม
เราวนไปอีกรอบนะครับ มันจะมีทางเล็กๆไง เบาจ้อบอกนะครับ เหยียด อ่าทีนี้ขับตรง ฮะ งั้นตรงซ้ายเนี่ย <laughs> อุ้ยเกือบเกือบ แว่นตาหล่น พี่ไว้ตรงไหนวะเนี่ย โอเค แน่ฟังเนี่ย ไปเลยไปเถอะ เนี่ยละมั้งทางเนี่ยละมั้ง เออเออเออ ช้าช้า เฮ้ยจ้าไปได้ป่าวะ โอ้โห ดูทางนี่แหละนี่แหละ เออระวังระวังระวัง ช้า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  โอ้โห อุ๊ยติดท้องติดท้องติดท้อง เฮ้ย เจ้าระวังนะ โคตรเก่งเลย สุดยอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทองรถกูแน่เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยท้องท้องท้อง ขุดท้องรถ โอ้ นั่น ที่ท้องเลย ที่ท้องรถ เฮ้ย เอาสิ เอาสิ ติดเอาสิเอาสิ ติด เอาสิ เอาสิ ติด ท้องท้อง โอ้ย โอ้ยก้อนหินนะ
เดี๋ยวนะ
มันพุ่ง โอ้ยเนาะ ฮะบอกแล้วตรงนั้นออกไปได้ป่ะ
ยังไม่รู้เลย
โอ้ยถ้าจะขึ้นมาขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮะ ไป ฮะวะ โอเคได้อยู่ เมื่อกี้มันพุ่งตรงนั้นน่ะ ข้างบนไหมล่ะ ข้างบนข้างล่าง ไม่เอาข้างล่างดีกว่า เด็กกันเด็ก จับเรามาผิดทางเปล่า
สงสัยน่าจะมีเซเว่น
โอ้ยทางรถกู มันเสียงเสียง เสียงรถทะลุได้อยู่ เสียงรถทะลุได้ ไปได้ได้ตรงนี้ได้ ถ้ามันทางตันทำไงวะน่ะ ขึ้นไม่ได้เลยนะ เขาบอกว่าทางป่าป่าอย่างนี้ใครบอกเข้ามา แต่มันไม่มันก็มีรอยรถเขาใช้อยู่นี่ ดี ล้มแล้วหนึ่งแผล ได้อยู่ เพราะยังไงไงกลับไปไม่ได้แล้วว่ะ เพราะ เพราะทางมันโอ้โหแล้วว่ะ เออ
บอกว่าเพิ่งลงให้กำลังเอารถมาจอดไง
ไม่ <laughs> ไม่
ไม่จอดนะ
คะแนนที่ซีบีจะล้มนะแต่เป็นอาคุณปู่หวานแหววล้มแห้งบะหมี่ <laughs> สุดยอด โอ้ย เอาเหงื่อแตกเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ขนาดขับรถเด็กก็รถเด็กเถอะแต่ที่แน่ใต้ท้องรถเบาแจ็คนะมันจะต้องไปแน่ มันจะต้องมีอะไรบุบแน่ เป็นยอดเขา ต้องมีมีทางนี้ทางเดียวทางขวา ใช่ไหม เออถ้าย้อนคืนไปย้อนคืนไปไม่ได้อ๋อตรงนี้เป็นยอดเขา ใช่ จ๊อบตอนนั้นพี่มาลงกันตรงเนี้ย โอ้โห ตอนนั้นคิดว่าลงตรงนี้ ตอนนั้นพี่คิดว่าลงมากันตรงนี้แหละที่รถลงยากๆกันนะ เนี่ย ตรงข้างบนนี่สวยป่ะ ใช่ไหม เราไม่ไป แต่เราได้ยินเสียงเรียกเอนดูโรอยู่ข้างหน้าเรานี่ โอ้โห ที่แน่ดูก่อนลงได้ไหม แต่มีรอยรถด้วยนี่รอยรถลงแต่ต้องเป็นรถ Enduro แน่ เนี่ย โอ้โหจับ <laughs> ฮะ นี่จะมาดูก่อนดิมาดูก่อน ฮะไม่ได้เหรอ มันขึ้นไปไม่ได้ดิ โอ้โห โอ้โหทำไมมันโหดได้ขนาดนี้ตรงเนี้ย โอ้โห เอาละสิ เอาละสิแลกหาจะปิกย้อนไปได้จะได้ เหยียด โอ้โห สุดๆเลยอ่ะ ไปถึงข้างล่างนู่น โหดมาก เอาแล้วตรงนี้ขึ้นได้เหรอ ฮะ โอ้ย
สู้ กลับไปทางเดินไม่ได้
มีทางกลับตรงนั้นที่เดียว เดี๋ยวกันนั่งก่อน โอ้ย
ทางโหดมากเลยบอกว่าแล้วอย่าลงไป
โอ้ Enduro ทางนั้น ตรงขึ้นในจ็อบมันจะขึ้นได้เปล่า
ขึ้นได้ผมมันขึ้นได้อยู่ โอ้ เหงื่อเต็มหลังเลย
เดี๋ยวกินน้ำก่อน เดี๋ยวเหงื่อเยอะ โอ้
บอกแล้วผมลงไปดูแล้วลงไปไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่งตกนะฝนนะ ไป ย้อนกลับ ย้อนกลับไอ้ที่เราไม่อยากจะย้อนด้วยเพราะว่ามันทางขึ้นมันก็น่ากลัว แต่เราก็ต้องจำเป็น ต้องย้อนกลับเพราะว่ามันมีทางเดียว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง จับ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  โอเคนะ หนึ่งสอง เดี๋ยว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  โอ้ย ฮะ ได้เหรอ เฮ้ยท้องท้อง ครับท่านผู้ชม เรามาติดเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้เราขึ้นได้แล้วยังไงนะไอ้จ๊อบเนี่ยก้อนหินนี้เยอะเลย เดี๋ยวนะจ๊อบเดี๋ยวแป๊บนะ เอาก้อนหินนี้ไปก่อน ตรงนี้กองเยอะเลย เอามุมตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที่นึงเอาไว้อีกหน่อยนึง ขออีกหน่อยจุดนี้จุดนี้เหนื่อยมาก ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว จะอ้วกฝนตกอีก
ฝั่งซ้ายไปฝั่งไหนนะ <laughs> พอ
หมดสภาพ
หมดสภาพแล้วครับตอนนี้พี่แจ็คกับผม ดีดีหน่อย อ่าขอบคุณ ก็ขอบคุณพี่ชาญนะครับที่เอารถขึ้นให้ สองเบา
ชาญใช่ไหม
พี่ชาญเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเห็นคลิปพี่บ่าวนะครับช่วยคอมเมนต์มาทีนะครับ
เจอพี่ชาญอ่า Enduro นักบิดอะครับพอดีเจอกลางทางให้เขาช่วย ไปไปที่น้ำตกโกกหมาตายไม่ถึงนะครับ ไปถึงแค่จุดชมวิวแล้วก็ไปหลง ทางลำบากมากครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ชาญครับที่พาพวกเราขึ้นมาได้นะครับ หมดสภาพอย่างนี้แหละครับ
ตามที่เห็นเลยครับ พี่บ่าวมีน้ำอีกไหม
รอบนี้นะ
เอาคุณพี่บ่าวยังจะเหลือปะ
นี่นี่ รอบนี้ไงน้ำอ่ะเราเอาอะไร